แต่วันนี้โดนอะไรอ่ะ
วันนี้แบบรู้
ขอโทษกันยัง
สึกเสียใจมากที่แบบว่า
วันนี้น่ะพระเอกน่ะเหยียบตีนนางเอกเด้อ
เออ
ตั้งใจแห้งเพราะว่าคันเขียวมาหลายมือ
รู้สึกผิดมากตอนนั้นพอตอนที่ถอยไปเหยียบดังกึ๊บเราก็นึกว่าแบบ
มิกกี้เป็นพยาน
ตอนแรกคิดว่าลำโพงไอ้ไม่ใช่ลำโพงกระดานแผ่นมันพรุลง
เหยียบแรงมาก
เออ
แล้วแบบคนขี้ลูกอะเจ็บอะ
เจ็บขี้
เออ
เจ็บเท้า
ว่าถ่ายอีหยัง
เจ็บแห้ง
ถ่ายอะไรเหรอคะ
อ๋อ
ทายคนหักกัน
ก็ถ่ายคนรักกันครับพี่แม็ก
ทายคนละกัน นี่คนละกัน
ก็ถ่ายคนรักกัน
โอ้คนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขามาขอโทษกัน
เขามาขอโทษกัน
ขอโทษเรื่องอะไรคะ
พี่แม็กดูเฉยๆนะเพราะพี่แม็กดูแบบว่าเขาชินกับความรักแล้วก็ความรัก
เออ
ใช่เรารักกันทุกวัน
ก็โอเค
เออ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 
ไม่น่าจะใช่อ่ะ
เขาขอโทษกันวันนี้น่ะ
เธอไปอยู่เขาบอกพื้นเธอ
ใช่เหรอ
ใช่
แก้ว
ต้าเขาไม่ได้พูด
เธอไปอยู่เขาบอกพื้นเธอเธอจะไปหาเอี่ยง
มีแต่พี่แม็กบอก
เจพี่แม็ก
บ่ได้ขาดฉันบ่ได้บอกอีหลี
พี่แม็กบอกเล่าอะไรเป็นผู้บอก
คันฉันตัวนะเสียฉันโหลด
ขาจนตัวเสียฉันเลย
ฉันพูดความจริงนะล่ะ
คือ คำพูดมันดูแบบ
ไม่จริงพี่ไม่ได้โกหกพี่ไม่ได้ตั๋วเพราะว่า ตอนที่พี่เดินไปถามนาราใช่ไหมพี่ถามว่าแต้ววันนี้นาราจะขึ้นร้องเพลงไหม หนูไม่รู้หรอกเขาก็เพิ่งมาไม่เห็นหรอ
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
หน้าก็ไม่ได้แต่ง
ขอดูหน้าดิขอดูหน้าหน่อยดิ
แบบซีหน้าแบบหน้าก็ไม่ได้แต่งหนูไม่รู้หรอกไปถามเขาเองสิ
อันนี้พี่แม็กหรือเปล่า
แล้วแบบไม่แล้วก็แบบว่าเอ้าสุกัญญาคือว่าตอบดีๆไว้อย่างเงี้ยพี่เรื่องไปถามนาราไงนาราแต่งหน้าเพราะพี่ยากลับมาสุกัญญานาราจะขึ้นร้องเพลงคู่กับเธอเองนะ แบบ พี่แม่แบบ
เราจะเชื่อใคร
พอนาราไปนั่งด้วยก็แบบ แบบนู่นนี่นั่นแบบโอ้แบบ จริงๆ
เอาจริงเดี๋ยวเราค่อยโทรคุยกันไหมดิ
เราไปโทรคุยกันสองคน
ไม่เชื่อแล้วไม่รู้จะเชื่อใครแล้วตอนนี้พี่แม็ก
ไม่ได้
เออ
อ่ะ
พี่เถอะนารา
พี่แม็กทำให้แบบว่าหัวใจผมรวนเรอ่ะ
พี่แม็กปั่นเนาะ
พี่แม็กอ่ะ
ใช่
ไม่จริงๆ
พี่แม็กปะ
พี่ไม่ได้ถือกล้องมาด้วยที่เฉยตอนนั้นอ่ะพี่มาถามแต้วนารามาหอดไปหนูกับบอลลูหนูเต้ก็เห็นยังไปแล้วที่ท่านยุติหนักไม่ได้แต่ง
เออ
อ่ะ
แต่เอา
อืม
พี่แหละ พี่ถามนารานาราเหนื่อยไหมแบบพี่ถามนาราเหนื่อยไหมแบบอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่ก็ยังไปถาม
ถ้าเกิดพี่แม็กเดินไปอ่ะเขาจะบอกว่าเขาเชื่อเต้าถ้าเกิดเขาเดินไปพร้อมพี่แม็กเขาจะบอกว่าเชื่อพี่แม็ก เอาสรุปผู้ใดคนนึงโอ้
บอกแต่ขนาดทำให้ทำร้ายคนแล้วยังทำร้ายข้าวของอีกเนาะ
นาราจำไพลินได้ไหม เขาเป็นไพลิน เขาเป็นแบบไพลินเลยเวลานารากรไม่อยู่
โซ่เพลลี่เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วเหรอ
ใช่
แม่ไม่ต้องไปดู
เขาเป็นลุคนี้เลยเขาเป็นไพลินเลย
เขา ใช่เขานิสัยเขาเหมือนคนผิดเลยทั้งแบบว่าทั้งบทบาทตรงนั้นแล้วก็ข้างล่างไง
สมมติว่าอันนี้หน้าเขาไปแบบอยู่ต่อหน้านารานะพอนาราหายไปปุ๊บมากล้องฝั่งนี้หน้าเขาจะเป็นแบบนี้ เนี่ย
เออเออเออ
นี่แหละเขาจะเป็นลุคนี้นี่คือไพลิน
ใครจะเชื่อพี่แม็กครับ
นั่นแหละ เชื่อพี่เลยถ้าพี่โกหกเชื่อเลยจริงๆ
เขาจะเชื่อพี่แม็กครับ
พี่แม็กสายปั่นสุดอ่ะ
ไม่ได้ปั่นพี่พูดความจริงถามนาราด้วยพี่หอนาราเหนื่อยไหมเขาถามแรกเลยนะ
เออ
น่ารักเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
นาราจะขึ้นโชว์ไหมแต่งหน้าไหมทันไหมอันนี้
แบบผมพี่แม็กว่านารานาราขึ้นโชว์ไหมผมว่าอุ้ยพี่แม็กผมแต่งตัวนั้นไม่ได้นะนาราเดี๋ยวเจ้าภาพไปหลังอยู่
เออ
เออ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 
ลังเชิญเทวา
เออโอ้
เออเออเออโอ้
16 ชั้น
วงนี้ยูทูบเบอร์เยอะมาก เออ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 
พี่จังฝ่าเมื่อพากลางวงเขานี่แหละ
ฮะ
วันนี้นะไม่ได้ไปหาเลยนะ
เธอ เขาจีบเดี๋ยว
รู้ว่าเหนื่อยนะ
อย่ามาบังกล้องฉัน
เขาจีบกันอยู่แหม
จีบอะไร
ดูดูดู
ไม่วุ่นวาย
อย่างนี้
อันนี้กับแต้วเขากันแหม่
เออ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 
แต้วแต้วก็เป็นแต้ว โอ้ยฝาแฝดสิ
เออ
ฝาแฝดได้นี่แฝดพี่แฝดน้องมันได้
เป็นวันดีๆของกันและกันเนี่ย
เมืองลูก
ทำไมจะต้องเป็นเรื่องร้ายกับพวกเราสองคนด้วยตอนนี้
เออ
ไปหาเก็บของได้ไหมเอ้ย
อย่ามาหัวล้อนะ โย
เธออะไรเขารักกัน
โย
เนี่ย
อยู่
โย
ขนาดลูกสาวเจ้ายังหัวเจ้าเนี่ย
ลูกสาวเธอยังหัวเราะเลยเนี่ย
ขนาดลูกสาวเจ้ายังหัวเราเลย
แท้ต้องเลยหรือว่าแท็กก่อนได้เลย
เขาเสียวเรียกอย่างเรียก
แล้วลาเป็นยังไงบ้างวันนี้สบายดีไหม
สรุปก็คือ
สบายดีครับ
โอเค
สรุปคือไม่ยังไม่ได้ขอโทษกันเลยเนี่ย
ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้ขอโทษอะไร
แกว่ะ
แบบว่านนท์ชัยนันก็มาวุ่นวายพิธีกรก็มาวุ่นวายก็เลยไม่ได้ขอโทษกันเลยเนี่ยทำยังไงเนี่ย
กันเลย เออ เออ
นี่ค่ะ
สรุปเขาก็ไม่ได้ขอโทษกันเออ
อุ้ยพี่เลือกถามคนอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่นนท์ชัยนันนะครับ
ไม่ชัยนันกับแต้วนั่งอยู่ด้วยกันเวลามาถามเรื่องแต้วเนาะกับเรื่องนารากรเนาะนนท์เนาะ
เออ
เออ
แต้วซีเนาะ
มิกกี้เป็นพยาน
ก็รู้บอก
จริงจริงพี่เจ้าขึ้นรถมาวันนี้เหมือนกัน
เขาได้ทุกคนเยอะเยอะมาก
พี่เจ้าขึ้นรถมาเหมือนกันเธอเราจะบอกเลยพี่เจ้าน่ะ
เออเขามองว่าเธอเขาเป็นไพลิน
เออเราไม่ไปแล้วเราจะนั่งอยู่กับยู
ก็ตอนที่พี่แต้วคุยพี่แต้วก็วิดีโอคอลหาเขานะ
เวลาเธอไม่อยู่เขาเป็นไพลิน ไม่
ใช่
เออ
น่ารักวันได้ยินใช่ไหมได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
นาราเขา
ฟัง อย่าให้พี่เจ้าได้ยินนะ
เวลานาราไม่อยู่น่ะ เออเขาจะเป็นไพลินแต่เวลาอยู่กับนารา
ตอนแหลย่าเท่า
นนท์วันนี้ไม่ได้เอารถมาใช่ไหมไปกับพี่แม็กเลยค่ะ
เขาเป็นอิงฟ้า จริง
เออ
วันนี้ไม่ให้ไป
เออเอา
ถ้าจะไปเรียนอีอย่างรถคันนี้40ก็บอกผมที่นางใส่
เอาแม่ เออ
แม
เป็นเงิน่คนเห็นอย่าง
ไม่ได้หาใจเพราะว่านี่ยัดเท้า
รถชั้น40ก็บอกมีคนขับให้นั่ง
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
หลวงใส่คำว่ายัด
เธอขอโทษเราสิ
เออ
ขอโทษนะครับเขาไม่ได้ตั้งใจในสิ่งที่
เออ
เธอมารถใคร
ทำไป
มารถพี่เจ้า
เออแต่ตอนนี้เขาโกรธเธอคืน
ไปอยากว่า
ดูไม่จริงใจเลยอ่ะดูโคตร
ไม่อย่างเป็นอย่างกันเนี่ยเป็นอย่าง
จริงเขาบอกผมบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจริง
เขามาขอโทษกัน
ถ้าเป็นไปได้เขาอยากให้พี่เต้เหยียบคืนเลยแหละ
ขอโทษเรื่องอย่าง
เขาเหยียบเท้ากัน
เหยียบเท้ากัน
เขาเหยียบอัน เท้าน่ะเท้า
แค่เหยียบเท้า
พูดสุภาพเท้านะ
เหยียบน้อยเกินไปน่ะเธอน่าจะเหยียบหน้าแก
เธอหลีกทางน้องก่อนหลีกทางแม่ครัว
น้องน้อง
เลย
ฉันหน่อย
น้องน้องน้องคนบอก
แม่ครัวฉันมาน่ะ
แม่กลัวเหรอ ไปถอไปถอ
ไปเถอะเต้า
ไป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 เถอะไป
เธอไล่เขาเหรอเจ้า
ต่อให้ผมจะพูดให้พี่ไปอ่ะพี่ก็ยังอยู่ในใจผมเสมอ
โอ
เออ
เออเออ้เออ
ยเค็มว่ะ คำโคตรเค็มเลย
เออ
เต้าไป
ลูกไข่ไหมลูกไข่
เออ
มาลูกไข่
เอาลูก
หมดปัญหากับรองพื้นหน้าลอย ด้วย 22 เฉดสีที่ perfect สำหรับสีผิวสาวไทย รองพื้น Fit Me จาก Maybelline New York
เออ
เต้าไป
ลูกไข่ไหมลูกไข่
เออ
มาลูก
เอาลูกฉันแหม